สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ Podcaster นมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบอกอ้าววันนี้ทุกท่านวันวาเลนไทน์ใช่ไหมนะคะ ก็สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ ทุกท่านหลายคนบอกว่าไม่อินจ้ะฉันโสดนะคะเอ่ออย่างไรก็ตามอ่ะส่วนตัวแอบคิดนิดนึงนะคะ มีเรื่องนึงที่จะพูดในฐานะของ Minimalist กันละกันสำหรับวันวาเลนไทน์โดยเฉพาะนะคะนั่นก็คือว่าเราไม่ผิดจ้ะที่เรามีความรักใช่ไหมคะทุกท่านเพียงแต่ว่าอยากให้ถ้าเกิดว่าท่านรู้สึกว่าเอ้ยเป็นวันที่ต้องไปฉลองนะคะเป็นวันที่รู้สึกว่าอยากจะแสดงความรักอะต่อคนรักของท่านด้วยกันแบบเนาะเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างเนี่ยเราอยากให้ท่านฉุกคิดนะคะสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วเราก็มักจะคิดนั่นแหละว่าเออถ้าเราแบบว่ามีแฟนเป็นมีคนรักนะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนเนาะมันก็คือความรักในทุกวันนะคะดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะจะมีอันนึงที่แบบเราเองอะอยากแนะนำให้เลี่ยงนั่นก็คือว่าในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะตามร้านค้าร้านอาหารเนี่ยมันมักจะมีแบบโปรโมชั่นนะคะวันแห่งคู่รัก ถ่ายรูปอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเนาะเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตลาดทั้งสิ้นนะคะซึ่งวงเล็บนะวันแห่งความรักเนี่ยมันก็เป็นวันของฝรั่งอีกทีใช่ไหมคะหมายความว่าเราก็ถูกทำให้เชื่ออีกแล้วในวงเล็บนะผ่านกระบวนการการตลาดเนาะถ้าเป็นในต่างประเทศก็จะมีพวกช็อกโกแลตนะวันวาเลนไทน์มีกุหลาบแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างที่ออกมาเนาะเป็นแคมเปญเป็นอะไรแบบเนี้ยเพื่อจูงใจให้เราไปซื้อของให้กับคนที่เรารักนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคืออย่างอเมริกาเนี่ยกุหลาบก็จะเป็นกุหลาบนำเข้าด้วยนะคะส่วนหนึ่ง ก็คือแบบว่าปกติราคามันก็จะเรทนึงเนาะแต่ถ้าเป็นวาเลนไทน์เนี่ยร้านค้าห้างสรรพสินค้าเคยไปดูแบบสารคดีเบื้องหลังเขาก็จะแบบรีบสั่งเนาะให้มาซื้อเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ต้องแบบตัดแบบมีการ cutting ทั้งหลายนะคะแต่ตกแต่งดอกกุหลาบให้สวยงามซึ่งจริงๆอ่ะสินค้าพวกนี้ราคาก่อนวาเลนไทน์มันก็จะเป็นราคาหนึ่งเนาะแต่พอมันถูกผ่านกระบวนการตัดแต่งถูกผ่านการตบกันโอ้โหโยกบิดบิดรูปไปทางซ้ายทางขวานะคะผ่านการแพคเกจิ้งทั้งหลายเนี่ย เราก็รู้สึกว่าราคามันก็สูงขึ้นไปนะคะดังนั้นพอเป็นวาเลนไทน์ปุ๊บตั้งแต่ร้านอาหารเนาะ เอ่อนอกจากนั้นก็คือสิ่งของทั้งหลายหรือว่าของกระจุกกระจิกที่แบบเออมีอะไรให้ซื้อก็ซื้ออะนะสำหรับวันแห่งความรักเราก็แอบรู้สึกว่ามันเป็นการตลาดทั้งสิ้นนะคะดังนั้นก็อาจจะบอกท่านว่าอู้แต่ถ้าท่านแบบยังไงก็แบบอยากจะนัดไปทานข้าวไปอะไรแบบเนี้ยทำไมไม่ได้หรออันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านแต่เราบอกว่าเอ้ยถ้ามีเทคนิคส่วนตัวที่แบบอยากจะลดราคาอะไรแบบนี้เนาะก็คือไปกินหลังวันวาเลนไทน์นะคะก็เหมือนกับเอ้ยเราก็ไปกินวาเลนไทน์แหละแต่ว่าเลทมาสักหน่อยนึงสักแบบวันนึงสองวันอะไรแบบเนี้ยนะคะก็จะได้ราคาทั้งหลายที่มันมีราคาถูกลงเนาะรวมทั้งแบบบางทีห้องพักโรงแรมอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็อาจจะ เอ่อราคาถูกลงอ่ะประมาณนี้นะคะแต่ว่าเข้าใจว่าช่วงนี้ถ้าเป็นฤดูการท่องเที่ยวนะพอดีมีเพื่อนมาท่องเที่ยวหลายคนช่วงนี้ก็บอกว่าเออน่าสนใจคือเราคิดว่าตรงนี้มันน่าจะยังเป็นไฮซีซั่นนะคะต้องบอกหลายท่านว่าในหลายพื้นที่อากาศกำลังดีมากเลยนะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพอเห็นเพื่อนๆบอกว่าไปเที่ยวแล้วบอกเอ้ยจริงๆตอนนี้หลายจังหวัดเนี่ยเงียบมากนะคะหมายความว่าไม่มีนักท่องเที่ยวก็เลยถามโรงแรมว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกเอ้ยฤดูท่องเที่ยวพ้นไปแล้วนะคะซึ่งเราก็แอบแบบสะเทือนใจนิดนึงเนาะคือเข้าใจว่าฤดูท่องเที่ยวแต่เดิมเนี่ยมันน่าจะแบบมีความยาวนานวงเล็บกว่านี้ค่ะก็คือแบบมกรากุมภาอะไรแบบนี้แล้วอาจจะแบบอ่ะผ่อนมีนาคมเมษามาใหม่อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็เหมือนเออเศรษฐกิจเนาะอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็แอบขออนุญาตเข้าเรื่องเลยกันละกันทุกท่านเรื่องของเรื่องนี่ไม่เกี่ยวกับวาเลนไทน์นะคะวาเลนไทน์นี่มาเมาเพื่อจะแบบบอกทุกท่านเฉยๆว่าอย่าเพิ่งไปลงการตลาดนะคะเราแสดงความรักกันแบบเบาๆนะคะทีนี้ส่วนตัวคือเพิ่งจะไป outing กับนะไม่ใช่บริษัทเนาะ outing กับที่ทำงานมานะคะทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าเราเนี่ยไม่ได้จัดงานปีใหม่ที่ทำงานตัวเองนะเพราะว่ามันก็มีเรื่องของโควิด สิบเก้า และอื่นนะคือช่วงนี้เป็นความเชื่อของเราว่าเอ้ยสถานการณ์มันเริ่มแผ่วลงนะง่ายๆคือว่าที่ทำงานเนี่ยไม่มีคนติดโควิด สิบเก้า นะคะหลักๆเลยแล้วก็ตรวจ เอ ที เค ตรวจอะไรกันหลายรอบทุกสัปดาห์นะคะฉีดเข็มสามเดี๋ยวเตรียมฉีดเข็มสี่เราก็รู้สึกว่าอ่ะเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีงานปีใหม่เนาะมันไม่ได้มีการเขาเรียกว่าสัมมนาบุคลากรซึ่งเป็นการสัมมนาวงเล็บจริงๆอะนะหลักๆของเราคืออยากจะได้งานอยากจะได้สิ่งที่เรียกว่าเป็น team building workshop ให้มันประสบความสำเร็จอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยนะคะเราก็เลยคิดว่าโอเคมันเป็นเวลาอันเหมาะสมแล้วเพราะไม่ได้จัดงานมาประมาณสักสองปีกว่าได้นะก็เลยจัด ส่วนตัวก็คือว่าเขาก็เลยรวมแบบไม่ใช่ส่วนตัวหรอกเขาก็เลยรวมๆออมๆกันว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆมันก็คือลากยาวตั้งแต่ปีใหม่และอื่นนะคะก็เลยมีกิจกรรมจับฉลากของขวัญไปด้วยนะคะส่วนตัวอย่างที่บอกเราหลีกเลี่ยงมาตลอดนะปีใหม่ก็ไม่ให้ของใครเลยนะดูแบบขี้งกมากนะดูแบบไม่มีน้ำใจสุดๆแล้วทีนี้ก็มีธีมแบบว่าแลกของขวัญสามร้อยบาทแล้วก็ใครคิดไม่รู้นะบอกว่าเป็นของขวัญประเภทแบบ โอท็อป แบบเป็น local อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนตัวก็คือสละสิทธิ์เลย ใน <laughs> ในฐานะของ Minimalist เราไม่แน่ใจว่าทุกคนจะสามารถทำได้อย่างแบบเออแบบไม่คิดอะไรแบบเราหรือเปล่านะเพราะวงเล็บอะเราอะไม่คิดอะไรเลยอ่าคือเขาบอกว่าให้จับฉลากอย่างแรกคือเราก็สละสิทธิ์เลยนะคะสุดท้ายก็เพิ่งรู้ว่าพอมาจริงเนี่ยที่ทำงานมีคนไปประมาณไม่ถึงสี่สิบคนนะคะคืออยู่ในมาตรการสุดฤทธิ์เนี่ยทำเรื่องขออนุญาตเอ่อทางเขาเรียกว่าเป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเรียบร้อยเนาะ ว่าจะต้องมาทำกิจกรรมเนี่ยนะแล้วก็มีมาตรการอะไรเรียบร้อย เออปรากฏว่าก็มีคนจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะอย่างพวกผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เอาของมาจับฉลากซึ่งเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะคือเขาอาจจะมีเหตุผลที่ว่าแบบขี้เกียจไปซื้อหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าไม่แน่ใจแต่เหตุผลเราคือแบบเออคือเราไม่นิยมการแลกของขวัญอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือนอกจากของขวัญชิ้นนี้เนาะมันก็จะมีเหมือนกับของขวัญที่ไม่เกี่ยวกับธีม โอท็อป แต่เป็นของขวัญที่เป็นของขวัญขนาดใหญ่ขึ้นนะเขาเรียกว่าเหมือนจับฉลากของรางวัลคือดังนั้นนะธีมของที่ทำงานเราที่ไป outing นี่แบบมีความซับซ้อนมากคือหนึ่งแลกของขวัญ โอท็อป สองจับฉลากรางวัลนะซึ่งจับฉลากรางวัลเนี่ยเราก็บอกเลยว่าตามจิตศรัทธาคือหลักๆเนี่ยต้องการให้คนที่เอาของมาจับรางวัลเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้บริหารอ่ะเขาคล้ายๆแบบเออขอความร่วมมือเผื่อใครสนใจอะไรแบบนี้นะคะ เราก็แบบอ่ะตรงเนี้ยเราเองก็ไม่ได้อยากที่จะให้นะแล้วเราก็มาคิดคือไม่ได้อยากให้เป็นของแล้วก็มาคิดว่าทำไงดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าอันนี้เราจะต้องให้อ่าทุกท่านอาจจะแบบงงว่ามันซับซ้อนซับซ้อนคือรู้สึกว่าเออนี่เป็นหน้าที่เราแหละที่ต้องให้นะก็มาคิดว่าเอเราจะทำยังไงดีให้มันเหมือนกับวงเล็บประหยัดที่สุดนะแล้วก็แบบวงเล็บน่าเกลียดน้อยที่สุดเพราะเราอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับคนส่วนหนึ่งจะรู้แหละว่าเราไม่ซื้อของไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แน่นอนที่ทำงานทั้งสี่สิบคนแบบเนี้ยนะคะที่จะไปกันเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะรู้ว่าเราเป็นลักษณะเนี้ยทั้งหมดนะคะทำไงดีให้ไม่น่าเกลียดทีนี้เราก็ด้วยใจ เราก็ไปเซอร์เวย์ว่าคณะอื่นในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีกระบวนการเวลาปีใหม่อ่ะเขาจับฉลากของขวัญยังไง <laughs> หรือว่าเวลาเขาไป outing หรืออะไรแบบนี้เขาทำยังไงนะคะเราก็ไปสืบทราบมาได้ว่าคณะตรงข้ามของคณะเราซึ่งเป็นคณะขนาดใหญ่อย่างคณะที่เราอาศัยอยู่ทำงานอยู่เนี่ยเป็นคณะขนาดเล็กเลยนะคะ เขาบอกเฮ้ยเนี่ยก็มีพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์เขาก็แต่งงานกับอาจารย์คณะตรงข้าม เขาบอกเฮ้ยของพี่อ่ะพี่ยังอยากไปเลยทุกครั้งที่เขาจัดงานเพราะว่าโอ้โหของรางวัลเขายิ่งใหญ่มากคุณน้องแบบว่ามีเครื่องบินไปกลับอะไรอย่างเงี้ยนะมีทีวีจอขนาดใหญ่แบบคือทุกคนมาเพื่อแบบเอามีทองด้วยอะไรแบบเนี้ยเราก็แบบโหพี่มันขนาดนี้เลยเหรอแล้วคำถามก็คือว่า เงินทองเหล่านี้ที่แบบเอามาจับฉลากเนี่ยถามว่าคุณอาจจะบอกเฮ้ยคณะมีตังขนาดนี้เลยเหรอหาไม่ได้นะคะ ของทั้งหมดพวกนี้เนี่ยอาจจะต่างจากของเอกชนหลายๆที่ที่สามารถ มีงบประมาณใช่ไหมขององค์กรเนี่ยในการมาจัดกิจกรรมสัมพันธ์แบบนี้นะคะแต่เราไม่มีนะคะมากสุดของเราก็คือจัดแบบทานข้าวที่แบบหัวละสี่สิบบาทอะไรแบบนี้นะคะหัวละสี่สิบห้าสิบนะหรือว่าการออกมาสัมมนาก็จะได้เป็นค่าสถานที่ โรงแรมอย่างของเราเหมือนกับเรทรู้สึกว่าถ้าเกิดห้องนึงห้ามเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทอะไรแบบเนี้ยนะนี่ก็คือวงเล็บตัวกลมๆไว้ก่อนค่าห้องห้ามเกินเท่านี้นะคะแล้วก็คือต่อหัวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเออคือไม่สูงอ่ะเพราะมันเป็นองค์กรกึ่งรัฐเนาะดังนั้นของทุกอย่างนะขณะตรงข้ามก็คือแบบเฮ้ยผู้บริหารเข้าใจมากเลยจะโหแบบ มีตั๋วรางวัลอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะฉันสู้รอบนี้ฉันสู้นะคะก็คือไปได้ไอเดียมาแล้วเรื่องทองอะไรคือของอย่างอื่นเนี่ยเราคงไม่คิดจะซื้ออยู่แล้วมีนิดนึงก็คือว่าเออแต่เป็นทองเราก็ไม่ไหวเนาะแต่มีนิดนึงที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากให้แบบนี้เหมือนกันนะก็คือตั๋วเครื่องบินนะคะคือส่วนตัวเราไม่รู้ว่าผู้บริหารคือคณะเราผู้บริหารก็จำนวนน้อยอีกนะซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันจะเป็นปัญหาไงในภายภาคหลัง ปรากฏเราก็แบบโอเคฉันจะซื้อตั๋วเครื่องบินนะไปกลับอารมณ์แบบกรุงเทพเชียงใหม่อะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือแบบเลยไปถึงภูเก็ตเนี่ยก็ไปเช็คราคานี่ก็ต้องไปแบบเช็คกับร้านคนรู้จักที่เขาทำทัวร์ทำอะไรแบบเนี้ยนะคะบอกพี่คะแบบเนี่ยจะจองโอ้โหแบบแล้วไปก็ต้องไปคู่เผื่อให้เขาไปกับแฟนให้ไปกับคนในครอบครัวถ้าเป็นคนโสดเนี่ยเท่าไหร่บอกมาเลยแล้วแบบถ้าราคาถูกเดี๋ยวเราแถมนี่นอกจากไปเที่ยวแล้วเราจะแถมโรงแรมให้ด้วยนะคะเท่าไหร่เขาบอกน้องเดี๋ยวนี้ กระบวนการการจองเนี่ยมันไม่สามารถจะจองแล้วเป็นตั๋วเปิดได้ไปเรื่อยๆแล้วนะเดี๋ยวนี้ต้องบอกมาเลยว่าน้องจะเอาวันไหนซึ่งวงเล็บถ้าเราให้เป็นของขวัญคนที่แบบเราบอกวันไปเลยก็ลำบากเขาใช่ไหมเขาบอกพี่ไม่เป็นไรเอาลองคิดมาว่าถ้ามันตั๋วเปิดเขาบอกเอาถ้างั้นจะต้องคิดจากเรทราคาสูงสุดก่อนในการบินแล้วก็ถ้าเขามาจองเนี่ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยสมมติราคาไม่ถึงเราก็จะคืนคืนเงินอะไรแบบเนี้ยนะคะปรากฏเงิบเลยเขาบอกว่าอ๋อตั๋วไปกลับนะคะกรุงเทพเชียงใหม่นะคะเอาแบบตั๋วเปิดเลยแบบที่น้องจะทำเนี่ยเป็นธีมของน้องเนี่ยคนละประมาณ แปดพัน เราก็โอเคพี่ถ้างั้นสวัสดีค่ะไม่รบกวนพี่แล้วขอโทษก็เลยยกเลิกไปนะคะ ทีนี้ก็แอบคิดยังไงดีนะชีวิตเนาะ ก็ไปเดินห้างนะคะคือก็เตรียมที่ต้องไปซื้อของจับฉลากนี่แหละก็รู้สึกว่ามีแวบหนึ่งในชีวิตนะ โอ้ยสงสัยต้องยอมแพ้แล้วแง่เลยนะคะเราจะไป outing กันวันเสาร์วันศุกร์ก็เพิ่งจะแบบนะตัดสินใจคือมันไม่ไหวแล้ว last minute dot com เดินไปห้างนะไปเซ็นทรัลอะไรเงี้ย ก็ไปดูว่ามันมีของอะไร ปรากฏเขามาออกบูธพอดีนะคะก็เป็นบูธเหมือนแบบว่าโปรติ่มซำนะคะซื้อสามแถมหนึ่งใบอะไรแบบเนี้ยเราก็แบบเออได้ไอเดียเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ได้เป็นของคือไปถึงเราก็จะกินนะเป็นของโรงแรมยกอย่างเช่นแบบแชงกรีล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะเราก็แบบได้ไอเดียอุ้ยมันลดราคาอยู่พอดีเลยนะคะเราก็เลยไปซื้อมาจำนวนสี่ใบก็กะว่าจะเป็นของเหมือนกับจับฉลากไปอะไรแบบเนี้ยนะคะ ปรากฏว่าพอตอนคืนนะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกคณะที่เราอาศัยอยู่เนี่ยจำนวนผู้บริหารน้อยนะคะเราก็ได้ไอเดียว่าเวลาจับ ฉลากของขวัญอะไรแบบเนี้ย มันก็แอบเศร้าเหมือนกันที่แบบหลายๆคนจะต้องลุ้นแล้วมันก็จะมีหลายคนที่แบบกร่อยเหี่ยวเพราะว่าไม่ได้นะคะคือจริงๆเขาคงเอาตรงนะเขาคงไม่ได้คิดมากอะไรเรื่องนี้มีเราที่รู้สึกว่าแบบ อยากที่จะให้ของขวัญคนทุกคนนะคะส่วนตัวเลยเราก็เลยแบบอ่ะยืม คือช่วงนี้มันมีอะไรนะตรุษจีนผ่านไปใช่ไหมก็ไปถามนะของเราก็ไปถามบ้านคณบดีว่าเฮ้ยมีซองตรุษจีนเหลือไหมนะคะน่าเกลียดมากเลยคือก็ไม่ซื้อเองด้วยนะเขาบอกโอ๊ยเหลือของพี่เหลือเพียบเลยนะคะก็คือพี่กระต่ายนี่แหละเราก็เลยแบบอ่ะถ้าอย่างนั้นเราให้เป็นเงินดีกว่าได้ไม่น่าเกลียดนะคะก็ปรากฏว่าลอง คุยกันสองคนนี่แหละแล้วก็มีเอ่อผู้บริหารอีกคนหนึ่งนะเขาก็แบบให้เงินมาก็รวมกันเป็นสามคนแต่ว่าทำไงดีนะให้คนที่คือเราต้องให้คนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยประมาณสามสิบคนนะในการ outing คือเวลาจับฉลากของรางวัลเนี่ยงานนี้จะไม่มีอาจารย์อยู่สักคนเลยจะมีแต่เป็นแบบเนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะคะเราก็แบบเอ๊ะจะทำไงดีให้คนทั้งสามสิบคนเนี่ยได้รางวัลเป็นเงินอันนี้เป็นความคิดเราเองก็คือแบบ ทีนี้เขาก็ใจมากนะก็คือรวมมันสามคนนะท่านหนึ่งก็ให้มา สามพัน เนาะคณบดีนี่ออกเยอะมากออกไปเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน รู้สึกนะคะก็คือซองก็จะแบบมีการ คละตั้งแต่แบบห้าร้อยบาทนะพันหนึ่งพันห้ารู้สึกไม่แน่ใจสักอัน สองพัน หรืออะไรประมาณเนี้ย นะแต่ว่าจำได้ว่ามี หนึ่งพันห้าร้อย บาทแน่ๆนะคะก็ใส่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 ซองนะคะสรุปเลยเนี่ยก็ใส่ไปใส่มาใส่มาใส่ไปเนาะ เราก็ออกไป หกพัน ในส่วนของเรานะคะเฉพาะค่าซองนะคะไม่รวมค่าไอ้บัตรกำนัลของโรงแรมที่ไปกินบุฟเฟ่ไปกินอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ ตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้ออกเยอะขนาดนี้ตอนแรกก็ออกประมาณ ห้าพัน คือความตั้งใจอยู่แล้วแหละแบบเออไม่เป็นไรคืออันนี้มันก็เงินส่วนตัวความสบายใจเราที่รู้สึกว่าไม่ต้องลุ้นเวลาจับฉลากคือได้ทุกคนจบนะคะก็คือแบบยุติธรรมเพียงแต่ว่าใครดวงดีมากได้ตังค์เยอะหน่อยใครดวงดีน้อยก็คือได้ห้าร้อยบาทอะไรแบบเนี้ยคือเราก็ฟีลกู๊ดนะคืออย่างน้อยเนี่ยมันไม่ได้ซื้อเป็นของให้เขาเลยนะคะอย่างมากสุดก็คือซื้อเป็นเหมือนบัตรกำนัลอาหารอะไรแบบเนี้ย แล้วทุกปีอ่ะเราก็แอบไปถามเขาคือไม่ได้จะขิง <laughs> ไม่ได้จะขิงคนรุ่นก่อนๆแล้วถามว่าเอ๊ะในทุกปีเขาจัดกันยังไงเขามีการจับฉลากของขวัญยังไงเขาบอกว่าเอ้ยจริงๆก็ไม่ได้มีแบบอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะสุดท้ายทุกท่านก็เล่าไปเล่ามาคือเราตอนแรกจะไม่ได้เสียตังค์จำนวนมากขนาดนี้แต่มันก็มีธีมอีกนะคะคือมันธีมในธีมเยอะมากมีทั้งอย่างที่บอกจับฉลากโอท็อปนะจับฉลากของชิงรางวัลนะซึ่งนี้เป็นความรับผิดชอบของหลายๆคนแล้วก็รวมถึงเราแล้วก็อีกอันคือประกวดการแต่งกายนะคะ ซึ่งเราก็ลืมคิดไปว่าเอ๊ะประกวดการแต่งกาย ก็คือเขาบอกว่าเป็นธีมปีนี้คือเป็นธีมเด็กนะคะแล้วก็น่ารักมากเลยก็คือหลายคนก็แบบว่าไปแต่งตัวแบบเป็นทารกมากเลยคือคือพูดเนี่ยบรรยายทุกท่านก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นภาพแต่ว่าเฮ้ยเราว่ามันตลกอ่ะแล้วบางคนก็แต่งแบบเหมือนเป็นน้องปีหนึ่งนะมีธีมบางคนแบบเฮ้ยหุ่นยังดีอยู่ยืมชุดหลานที่เรียนโรงเรียน เอ่อนานาชาติมาใส่อะไรเงี้ยก็เป็นธีมเด็กอินเตอร์นะหรือบางคนก็แบบเป็นแบบเด็กฮิปฮอปเด็กช่างเลียนแบบ โฟร์คิงส์อะไรเงี้ยแล้วก็มีอันที่เราแบบรอคอยว่าจะต้องมีคนแต่งชุดนี้มาซึ่งก็มีจริงๆก็คือชุดโกโกวานะคะแต่เราชอบเขามากจนเราแบบเป็นคน หนึ่งเลยที่บอกว่าขอให้รางวัลแต่เราก็ไม่ได้สุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่รางวัลจากเราแต่เป็นกลายว่ามันมีรางวัล Popular Vote นะมีรางวัลคณบดีแล้วก็มีรางวัลจากฝ่ายบริหารสามรางวัลคือเราอะเราบอกว่าเราขอได้ไหมจากรางวัลฝ่ายบริหารเราจะให้คนเนี้ยแต่ปรากฏนางไปชนะ Popular Vote ซะก่อน คือเขาใส่ชุดโกโกวาแล้วเราชอบธีมเขาที่แบบคือเขามีเสื้อเหลืองอยู่แล้วแล้วเขามีกระโปรงอะไรของเขาเรียบร้อยอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปร้านยี่สิบบาททุกท่านแล้วก็ซื้อเหมือนกับเอพรอนนะคะ เวลาภาษาไทยก็เรียกเวลาเราทำอาหารแล้วก็เอาเอพรอนนี่คลุมหัวเออไอตัวที่แบบมันผ้ากันเปื้อนเออนะเขาก็แบบไปซื้อยี่สิบบาทเป็นสีส้มแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเหมือนมันมีลายอะไรไม่รู้เขาก็เหมือนกลับหลังเอานะก็เป็นเอาไอ้ผ้าโกโกวาเนี่ยในธีมยี่สิบบาทนะคะแล้วก็แต่ว่าได้รางวัลเข้าใจว่ารางวัลเราให้เป็นเงินสดพันบาทนะคะก็คือตอนแรกส่วนตัวออก ห้าพัน แล้วพอเหมือนเห็นว่าเฮ้ยมันต้องให้รางวัลแต่งกายนี่หว่าก็เลยออกเพิ่มนะ ทีนี้พอออกเพิ่มปรากฏว่าเราก็คิดว่าคนจะเล่นไม่เยอะเราก็ตอนแรกกะให้สามรางวัลพอแต่งกายดีเด่นเนี่ยปรากฏคนแบบจัดหนักจัดเต็มแต่งตัวเป็นทารกนะแล้วเขาก็มาพูดขำๆแล้วแบบเออไม่ได้ขโมยผ้าปูมาจากโรงแรมนะคะอันนี้คือแบบเราแต่งจริงไปเอาผ้ามาจากที่บ้านเป็นผ้าสีขาวอะไรเงี้ยหรือบางคนแบบแต่งเป็นแบบ คือทุกคนเล่นน่ะแล้วบางคนแบบไปยืมชุดนักเรียนเพื่อนมาทั้งที่เรียนจบมาก็หลายปีแล้วนะอายุเกินยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วว่าเพื่อนยังเก็บชุดไว้แล้วแบบหนูก็ใส่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วยังเป็นชุดนักเรียนที่แบบยังไม่ได้รีดไม่ได้อะไรมาก็คือขำกักกักกักกันแบบอารมณ์ย้อนวัยอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ทนไม่ไหวนะเหมือนกับคณบดีก็กระซิบเอาเรียกพี่กระต่ายก็เรียกยศตำแหน่งนี้มันดูยังไงชกกลนะ พี่กระต่ายก็กระซิบว่าเอ้ยเราให้รางวัลเพิ่มไหมจากสามเป็นห้าเราก็บอกเอานะฮะ ก็คือสุดท้ายเนี่ยถามว่าเราอ่ะหมดเงินไปกับงานเนี้ยส่วนตัวรู้สึกจะหมดเงินไปประมาณ หกพัน เป็นเงินสด หกพัน อ่ะแล้วมีตอนคืนมีร้องเพลงเราก็ให้เป็นทิปอีก <laughs> ใครขึ้นไปร้องเพลงนะคะให้ทิปอีกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะบวกกับเอ่อบุฟเฟ่ติ่มซำ แล้วเหมือนพี่กระต่ายไปออกอีกบุฟเฟ่หนึ่งเออแล้วบุฟเฟ่ติ่มซำ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ก็วงเล็บกลมๆ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะก็ประมาณว่างานเนี้ยเราน่าจะหมดเงินไปอยู่ที่แบบ แปดพัน บาทนะในการที่ไป outing นะคะถามว่ามันเป็นเงินจำนวนมากไหมสำหรับเงินเดือนเรานะคะ มันก็ ไม่ได้มากอ่ะไม่ได้มากแต่ว่าก็ไม่น้อยเออสำหรับเราถ้าเกิดไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้น้อยแต่ว่าเราก็จดไปแล้วว่าเนี่ยคือสุดท้ายนะมันจะไปอยู่ในช่องนะสำหรับใครที่ชอบจดบัญชีอย่างที่เราเคยโฆษณาไว้หลายตอนทุกท่านเราจะบอกกันว่าเออเวลาจดอ่ะก็แยกเป็น category นะเงินทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ยเราก็จะเขียนว่าเป็นเงินบริจาคนะไม่ว่าจะเป็นค่าออกค่าบุฟเฟ่ไม่ว่าจะเป็นออกเงินอะไรพวกเนี้ยก็จะเขียนเป็น category นี้แปลว่าเดือนนี้ก็จะบริจาคหนักหน่อยลองมาออกเป็นไอเดียให้ทุกท่านนะคะได้ฟังว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านทำได้นะแบบว่าอยากจะไป outing อยากจะแบบมีการให้รางวัลอะไรเงี้ยแต่ว่ายังสามารถที่จะคงคอนเซปต์ความเป็น minimalist ของตัวเองได้อยู่คือจริงๆแบบอ่ะเหมือนเล่าไม่หมดเรา ก็ไม่เรียกว่าแอบโกงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคือตอนแรกอ่ะเราก็แบบเออกะจะให้เงินเป็นซองแล้วเราก็จะไม่มีของรางวัลที่เป็นชิ้นให้ไปไปมาๆเนี่ยด้วยความว่านับแล้วกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ของเออเราก็แบบงั้นให้ของเพิ่มดีกว่านะอ่ะสุดท้ายคือได้ให้เป็นของจริงแต่งี้รู้ท่านเราก็แบบด้วยความอยาก ดี ไอ วาย อะทำไงดีคือล่าสุดก็แบบมีคนไปซื้อส้มมาเนาะซื้อมาให้มันก็จะมีกล่องส้มเหลืออยู่แล้วแบบพอบุมาอย่างดีใช่เป็นพวกแบบกระดาษฝอยอะเราก็แบบเอ๊ะเราให้อะไรดีที่แบบเรามีอยู่แล้วจะได้ไม่ต้องไปซื้อนะคะวันนี้ก็แบบตายแล้วแอบเมาแอบน่าเกลียดนิดนึงคือเราเป็นคนชอบซื้อของที่เราต้องใช้แน่ๆเนี่ยซื้อเป็นจำนวนมากอ่าอย่างที่ทุกท่านได้ทราบว่าเอออย่างโควิด สิบเก้า อะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านน่าจะมีแชมพูแบบกองเป็นจำนวนมากนะคะอยู่ในช่องเก็บของเรามีแชมพูสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันนะสบู่ก็มีทั้งสบู่เหลวสบู่ก้อนนะคะ เราก็เลยแบบเอาอย่างนี้ละกันนะคะเราก็จะให้เป็นของเหมือนกันแต่ว่าเป็นกล่องสุ่มที่วงเล็บนี่แอบอายนะคือน่าเกลียดนิดนึงก็คือเอากล่องสุ่มที่ เป็นกล่องที่เราได้ฟรีเนาะกล่องส้มเนี่ยนะคะแล้วก็ไหนๆก็บุแล้วแล้วเราก็ยัดพวกแบบแชมพูสบู่อะไรพวกนี้ไปก็คือได้เป็นของเหมือนกันแต่เรารู้ว่าของสิ่งเนี้ยอย่างน้อยต่อให้ใช้คนละยี่ห้อเราก็เชื่อว่าเป็นเราได้นะเราก็จะใช้หรือถ้าเราแบบไม่ใช้จริงๆถ้าแบบเหมือนกับวงเล็บเป็นคนเยอะสิ่ง <laughs> ในแง่ว่าเราต้องใช้ยี่ห้อนี้เท่านั้นอันนี้ไม่ใช่เยอะนะเดี๋ยวหาว่าแต่ว่าเมาเฉยเราก็จะยกต่อให้คนอื่นเพราะมันได้ประโยชน์สุดท้ายเราก็เลยแบบเออเป็นไอเดียเราคนเดียวที่เป็นกล่องสุ่มปรากฏว่าแอบขำเหมือนมีแต่คนถามว่านี่แบบเป็นของรางวัลคือส้มหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ดูคนไม่ค่อยอยากได้เพราะว่าคนอื่นอ่ะเขาก็ห่อของรางวัลมาอะไรเงี้ยเราก็บอกเอ้ยเรา ดี ไอ วาย นะคะอย่างริบบิ้นเนี่ยแต่เดิมเราจะมีริบบิ้นที่เอาไว้ผูกกระเป๋าเดินทางนะแล้วมันเหลือเราก็ทำเป็น ดี ไอ วาย คือเป็นกล่องแล้วเราก็เอาริบบิ้นผูกให้มันแบบอ่ะอยู่ตัวซะหน่อยให้ดูเป็นของขวัญนะ <laughs> แต่ว่าแบบผ้าปิดหรือแบบกระดาษห่ออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ห่อเพราะว่าแบบเดี๋ยวไม่ทันแล้วก็ไปทำการจับฉลาก สุดท้ายทุกท่านเราก็มีความรู้สึกว่าจริงๆไม่ค่อยแน่ใจนะว่าเขาดีใจกันมากหรือน้อยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยทุกคนก็แบบร้องคาราโอเกะมีความสุขกันไปอะไรเงี้ยค่ะในแบบวงเล็บก็จัดงานแบบเลิกเร็วเพราะว่าเรื่องโควิดเงี้ยแต่เราเห็นสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าทุกคนมีความสุขแล้วก็แบบทุกคนดูอย่างเรื่องเครื่องแต่งกายหรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบจัดเต็มมากค่ะที่เราอ่ะคือเราไม่ได้คาดหวังแล้วกันว่าเฮ้ยตอนคืนมันจะสนุกขนาดเนี้ยปรากฏว่าอืมแปลกมากเลยคือไม่ค่อยอยากจะไม่ตัวเองอ่ะไม่เชื่อไม่ได้ศรัทธาในเรื่องของการที่ไป outing บริษัทไปอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้คนเกิดความสามัคคีกันเพราะรู้สึกว่าแต่ละคนน่ะมันก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกันหรือคนที่แบบทำงานแล้วแบบไม่โอเคกันมันไปมันก็ไม่โอเคอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเหมือนกับทุกคนน่ะ สามารถที่จะมาอยู่ในที่เดียวกันแล้วก็ลืมความขัดแย้งนั่นน่ะในแบบชั่วคราวคงอาจจะไม่ได้ถาวรทุกท่านแต่ว่า แล้วช่วยกันเหมือนกับ ทำให้มันมีความไม่ได้ช่วยทำให้มีความสุขนะแต่เรารู้สึกจริงๆว่ามันเป็นความสุขที่แบบเฮฮากันออกมาจริงๆอ่ะแล้วก็ทุกคนดูจอยมากกับงานในปีนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบแอบมาเมาให้ทุกท่านฟังว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่สุดท้ายแล้วแบบเออเขาดูมีความสุขกันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันสัปดาห์นี้นะคะทีนี้เราจะบอกทุกท่านคือตอนแรกอ่ะเราที่เราเดินไปห้างเพื่อที่จะซื้อของเนี่ยนะแอบวนมานิดนึงเหตุผลนึงบอกเออตอนแรกก็คิดว่าให้เป็นของจริงก็ได้ เพราะว่าเราจะได้ลดภาษี สามหมื่น บาท ใช่ไหมคะปีนี้คือถ้าใครแบบ คือแต่เดิมอ่ะไอ้ช็อปดีมีคืนเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้กับคนละครึ่งต้องแยกกันในคราวก่อนนู้นเลยนะคราวก่อนนู้นเพราะนั้นเราก็จะไม่เคย ได้อยู่ในโครงการคนละครึ่งเพราะเราจะเลือกลดภาษีนะคะแต่ปีนี้อย่างเฟสสี่เงี้ย ทางช็อปดีมีคืนนะคะคนละครึ่งใช้สิทธิ์ร่วมกันได้หมดนะคะเราก็เลยกะเหมือนกับอ่ะจริงๆอะเราไม่ได้อยากซื้อของแต่พอมันสุดหนทางเนี่ยเราก็แบบเอ๊ะหรือนะคะหรือว่าหรือว่าเราจะเอาไปลด สามหมื่น บาทแต่สุดท้ายคือดีใจมากที่ไม่ได้ทำแล้วก็เลยจะมาบอกทุกท่านด้วยเพราะว่าวันออกอากาศเราเนี่ยสิบสี่กุมภาพันธ์นอกจากเรื่องวาเลนไทน์ที่เราแบบแอปนะคะเมา <laughs> เหมือนแบบอุ๊ยเธอเป็นใครกล้ามาเมาสั่งสอนฉันวาเลนไทน์นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือเดี๋ยววันที่สิบห้ากุมภาพันธ์มันจะหมดเขต ที่แบบเราจะได้ซื้อของแล้วได้สิทธิ์ลดหย่อน สามหมื่น บาทมันไม่ได้หมายความว่าซื้อได้สูงสุดแบบ สามหมื่น บาทเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเงินภาษีท่านหายไปดูด สามหมื่น เลยนะรู้สึกว่ามันจะมีเรทอยู่ว่าแบบถ้าท่านเงินเดือนสองล้านอะไรเงี้ยได้คืนกี่บาทจาก สามหมื่น ซึ่งแบบมันไม่ได้ทั้งหมดอะค่ะ แน่นอนเหมือนแบบเราจำได้ว่าของเราอะจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทอะไรเงี้ยที่จะได้คืนถ้าซื้อของ สามหมื่น แล้วเชื่อไหมว่า จริงๆอะเออก็คุยกับรุ่นพี่ที่ทำงานท่านอื่นคนหนึ่งว่าแบบเฮ้ย เราจะต้องเหมือนอยากซื้ออะไรใช่ไหมในช่วงเนี้ยและจริงๆอ่ะการซื้อของบางทีของพังของอะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงแบบหนึ่งมกราถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ดูท่าน แต่มันมีจริงๆนะว่าพอเขาให้เกณฑ์นี้มาแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะใช้เกณฑ์นี้ในการลดภาษี อันนี้มีจริงๆ คือหมายความว่า แปลว่าเราอาจจะไม่ได้อยากจะซื้อของนั้นที่แท้ทรูอะแต่เพราะว่าคำว่าภาษีมันเลยล่อเรา เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย สามหมื่นเนี่ยเท่ากับเราซื้อแบบ สองหมื่นสามพันนั่นเอง เพราะตัวเราเองเราเราดู range เรานะว่าจะได้ลด เจ็ดพัน อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็จนถึงวันนี้ค่ะ ก็ยังไม่ได้ซื้อ แล้วเราก็รู้สึกเหมือนกันว่า ถ้าไม่ได้แบบของนั้นไม่จำเป็นจะต้องซื้ออะ จริงๆควรจะถามตัวเองตั้งนานส่วนตัวนะ ของเราเอง เฮ้ยแบบ แล้วจะไปอินกับโครงการรัฐบาลทำไม ถ้าจะไม่ได้ซื้ออยู่แล้ว ถึงแม้คุณจะบอก เอ้ย มันรู้ราคามันถูกมาก แต่ว่า คือสุดท้ายมันอาจจะเป็นของที่ไม่ได้จำเป็นนะแล้วสักแต่ซื้อมาเพราะว่าเฮ้ยได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีอะไรเงี้ย อันนี้ก็เลยแอบเตือนตัวเอง เพราะตอนแรกกะแบบคุยกันนานมากเลยกับพี่คนหนึ่งก็บอกจะซื้ออะไรดี คือคิดไม่ออก คือตอนแรกจะไปซื้อยางรถยนต์นะคะ เพราะไหนๆเอ้ย เราก็ขับรถมาสักพักอะไรเงี้ย เราก็ไปดูว่า เอ๊ะ จริงๆยางรถยนต์เนี่ยแบบดอกยางมันต้องเหลือเท่าไหร่ ก็ปรากฏเราก็ไม่ได้ขับรถเยอะ คือส่วนใหญ่แบบทุกวันนะมันก็คือบ้านมหาลัยบ้านมหาลัยเนี่ยคือแบบสุดๆแล้วอะไรเงี้ย นานๆทีแบบจะไปไกลๆอะค่ะ ดังนั้นก็คือดอกยางมันก็ไม่สึก มันก็ยังใช้ต่อได้ มันไม่ต้องซื้อตอนนี้อะไรแบบเนี้ยนะ เราก็มาคิด เอ๊ะ หรือเราจะซื้อเอ่อแล็ปท็อปหรืออะไรแบบเนี้ย คือสุดท้ายเราก็ตัดสินใจที่ได้คุยกับทุกท่านไปตอนที่แล้วคือเราก็ไปซ่อมนะ ก็คือสุดท้ายเออตัดสินใจเสียค่าซ่อม แต่ไม่ได้ซื้อใหม่ ดังนั้นก็เลยเป็นอะไรที่แบบเออน่าสนใจดีนิดนึงว่าจริงๆรัฐบาลเนี่ยมีผลกระทบต่อเรานะ คือพอออกระเบียบนี่ฉันอยากจะลดภาษีมากนะ แต่ว่าไม่ได้ทำก็เลยบอกท่านไว้ว่า ถ้าท่านไม่มีของจำเป็นจำเป็นจริงๆอะท่านโฮชีวิตไว้แบบเราก็ได้ เพราะสุดท้ายอะคิดไปคิดมาเหมือนแบบเออมันเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ แต่สุดท้ายคนเสียเงินคือเรานะจ๊ะ แล้วก็ได้คืนเนี่ย ไม่เต็มไม่เต็มบาทนะ เอาใช้คำนี้นะคะ เหมือนจ่ายสิบเนี่ยไม่ได้คืนสิบบาท เพราะฉะนั้นเตือนตัวเองนิดนึงว่าจริงๆมันก็เป็นโปรเจกต์ดีๆสำหรับหลายคนที่ของจะต้องซื้ออยู่แล้ว แต่ถ้าท่านไม่ได้มีอะไรแบบเราอะ ปล่อยมันไปก็ได้ทุกท่าน ปล่อยผ่านนะคะ ก็ สัปดาห์นี้ไว้เท่านี้นะ ประมาณสัก สองสาม เรื่อง แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในวันวาเลนไทน์ และย้ำอีกที <laughs> เผื่อใครแบบว่า ถ้าท่านอดทนทนอดได้นะคะ ท่านไปกินหลังวันวาเลนไทน์ อาหารหรือผลิตภัณฑ์ดอกกุหลาบ น่าจะราคาถูกลง อุ้ยแถมน่าจะถูกมากด้วยซ้ำนะ เพราะว่าพอมันหมดช่วงพีค สิบสี่ กุมภาพันธ์ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ท่านไปซื้อเขาอาจจะแบบเหมือนกับลดราคาค่าดอกไม้หรืออื่นๆนะคะ ก็อันนี้ฝากไว้ดูท่านเป็นเป็นข้อคิดนะคะ อย่าคิดมาก อย่าคิดมากนะ ก็สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ แล้วก็ enjoy กับวันจันทร์ในการทำงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ